ได้เวลาที่จะมาหาความสำราญจากวรรณกรรมอมตะของศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ ปี 2540 พนมเทียน ใน จินตนิยายภารตะเรื่องศิวาราตรี บทที่ 126 โอวาทครั้งสุดท้าย ราตรีนั้นท้องฟ้าปลอดโปร่งปราศจากเมฆหมอก เสวตคชวิถีทาบอยู่กับห้วงนภาอันดำสนิท เปล่งรัศมีอยู่เรืองๆหมู่ดาวน้อยใหญ่กระพริบแสงแพรวพราวเป็นที่เยือกอุราน่าพิศวง ลมสงัด และสรรพสำเนียงก็สงบเงียบเสมือนหนึ่งจะทอดทิ้งให้ราตรีอาดูรอยู่เดียวดาย แสงดาราส่องจับพระพักตร์อันงามเศร้าของทุษยันเพียงเจือจาง เธอแหงนทอดพระเนตรหมู่ดาวบางดวงก็เปล่งแสงเจิดจำรัสและบางดวงก็รีริบระยิบแสงประหนึ่งจะดับวับไปกับตา อุปมามิผิดอันใดกับเปลวไฟบนปลายเทียนที่ถูกเป่าด้วยมารุตกระโชก สุรินทราผู้ยืนซึมอยู่ในอาการสำรวมยามนี้เท่านั้นที่พอจะสังเกตเห็นเธอแย้มสวนจางๆให้แก่ดาวอับรัศมีดวงนั้น เรากำลังจะจากกันภายในไม่กี่เพลานี้แล้วสุรินทรายังจะจำคำของพี่ที่ได้กล่าวแก่เธอขณะเมื่อเรายืนอยู่เหนือศพขุนพลวัชระได้หรือไม่ ทุษยันตรัสแก่ศิษย์แผ่วเบาเยือกเย็นกระแสพระสุรเสียงอ่อนโยนโดยปราณีนั้นซาบซ่านไปตลอดทั้งดวงวิญญาณของสุรินทรา เจ้าชายข่มน้ำพระเนตรที่กำลังจะไหลบ่าออกมาไว้กระนั้นน้ำสุรเสียงที่ทูลตอบก็ยังสั่นเครือไปด้วยความวิโยคอาโดน พระเจ้าข้าหม่อมฉันยังจำพระโอวาทของพระองค์ได้ทุกขณะพระองค์ตรัสว่าชอบแล้วสุรินทราผู้ครบถ้วนด้วยสติสัมปชัญญะ เท่านั้นที่จะคิดได้เช่นเธอ ยามใดก็ตามเมื่อเธอยืนหยัดอยู่ในโลกนี้แต่เพียงผู้เดียวเธอจะไม่รู้สึกว้าเหว่เพราะปัญญาเป็นเครื่องปลุกปลอบใจดีมากบัดนี้ถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องใช้สติสัมปชัญญะและปัญญาเป็นเครื่องปลุกปลอบใจอย่าปล่อยให้ความห่วงกังวลปริวิตกใดๆมาทำลายสติอันตั้งมั่นลงเสียได้เมื่อพี่จากไปแล้วจงตั้งหน้ารับภารกิจอันสำคัญแทนพี่ไปโดยเต็มกำลังความสามารถ ความวัฒนาสถาพรและมงกุฎชัยอันยิ่งใหญ่รอคอยเธออยู่แล้ว มวลวิทยาการสรรพศาสตร์ทุกแขนงพี่ก็ได้ถ่ายทอดไปสู่เธอครบถ้วนพอแก่การก้าวไปเบื้องหน้าโดยไม่มีสิ่งใดที่จะต้องหวั่นไหวลังเลต่อไปอีกจงมีความเชื่อมั่นในตนเองก้าวไปเบื้องหน้าด้วยวินิจพิจารณญาณอันถี่ถ้วนอย่าตึงเครียดจนถึงขั้นแตกหักสะบั้นไปอย่าหย่อนยานจนเป็นความเฉื่อยชาสายเกินกว่าเหตุทว่าจงดำรงมั่นอยู่ในมัชฌิมาปฏิปทาคือการเดินสายกลางพอเหมาะพอควรแก่ทุกสาเหตุกรณีความสวัสดีจำเริญลาภจะเป็นของเธอ สุรินทราทรุดองค์ลงแทบเบื้องพระบาทของทุสยันประนดหัตถ์กราบกรานรับโอวาทจากอาจารย์ด้วยน้ำพระเนตรที่หลั่งรินมิอาจจะสะกดกลั้นไว้ได้ ครั้นแล้วก็กอดพระบาททุสยันไว้แนบแน่น หม่อมฉันจะเก็บพระโอวาทของพระองค์ใส่เกล้าไว้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ จะดำรงตนให้ควรค่าแก่การเป็นศิษย์ของพระองค์ทุกลมหายใจเข้าออกอันพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อหม่อมฉันยิ่งใหญ่กว่าหิมาลัยบรรพต จะประทับแน่นจารึกอยู่ในดวงวิญญาณของหม่อมฉันไปชั่วชีวิตเมื่อพระองค์เสด็จนิราศร้างจากหม่อมฉันไปก็อุปมาหนึ่งสิ้นแสงพระสุริยฉายที่ส่องโลกดวงตาของหม่อมฉันมืดและดวงใจเปล่าเปลี่ยวหนาวเยือกปราศจากสิ่งใดจะยึดเหนี่ยวนอกจากพระดำรัสคำตักเตือนพร่ำสอนเท่านั้นโอ้พระปรมาจารย์เหนือเกล้าพระองค์จะประทานความหวังแก่หม่อมฉันเพียงสักเล็กน้อยได้หรือไม่ว่าหม่อมฉันจะมีโอกาสกอดพระบาทของพระองค์ดุจเช่นยามนี้อีก ทุสยันตื้นตันไปตลอดทั้งพระศอประทับงันอยู่เป็นเวลานานทอดพระเนตรความโศกเศร้าอาดูรของศิษย์ด้วยดวงพระทัยอันสลดหดหู่แล้วจึงทรุดองค์ลงประคองสุรินทราไว้ สมัยหนึ่งเมื่อองค์พระศาสดาสุภัททะจะเสด็จสู่สวรรคาลัย พี่ได้ผวาเข้ากอดพระบาททั้งสองของพระองค์ไว้และกราบทูลถามในประโยคเดียวกันกับที่เธอได้กล่าวถามพี่พระองค์ตรัสตอบว่าดูก่อนทุสยันข้ามิได้จากเจ้าไปยังแห่งใดเลยคงอยู่ใกล้ชิดเคียงข้างเจ้าทุกขณะแล้วยายเจ้าจึงจะกังวลว่าข้าห่างไกลอีกเล่า รับสั่งมาโดยปริศนาเช่นนั้นแล้วพระองค์ก็เสด็จจากโลกนี้ไปพี่มิได้มีโอกาสที่จะพบปะพระองค์อีกเลยพระองค์ดับสูญจากโลกนี้ไปแล้วแต่ยายจึงรับสั่งเป็นประโยคสุดท้ายว่ามิได้จากพี่ไปยังแห่งใดนอกจากจะใกล้ชิดเคียงข้างพี่อยู่ทุกขณะจิต ปริศนานี้เกิดเป็นปมอยู่ในหัวใจพี่มาช้านานจวบเมื่อเจริญชนสากล้าไหวขึ้นจึงเพิ่งระลึกได้ว่าพระองค์ได้รับสั่งแก่พี่นั้นถูกต้องทุกประการ ทุกทิวาราตรีพี่เฝ้าระลึกถึงแต่พระองค์ จดจำพระโอวาทคำดำรัสสั่งสอนฝังแน่นอยู่ในดวงวิญญาณมิได้ว่างเว้นเช่นนี้แล้วก็อุปมาหนึ่งมีพระองค์อยู่เคียงข้างทุกขณะจิตไม่ได้ห่างไกลไปเลยฉันใดกับอุทาหรณ์ที่พี่ยกมากล่าวเนี่ย การจากไปของพี่ก็ดุจกันไม่ว่าพี่จะพลัดพรากห่างจากเธอไปไกลแสนไกลเพียงไรการหมั่นตรึกนึกระลึกถึงและปฏิบัติเคร่งครัดในสิ่งที่พี่ได้พร่ำสั่งสอนเช้าค่ำก็เท่ากับว่าเธอมีพี่อยู่เคียงข้างทุกขณะจิตเราทุกคนมิสามารถจะฝ่าฝืนกรรมลิขิตและมิอาจจะกระทำสิ่งใดในด้านวัตถุธรรมให้สมผลมุ่งหมายดังมโนรมทุกประการไปหากแต่เราสามารถจะบรรลุผลมุ่งหวังทุกประการได้โดยทางมโนธรรมโดยอาศัยสมาธิและปัญญาเป็นแนวทางเช่นนี้เธอย่อมจะสิ้นปริวิตกไปได้ในข้อที่ว่าเราจะพบกันอีกหรือไม่ อัศสุชนของสุรินทราแห้งสนิทริมพระโอษฐ์เม้มแนบแน่นเนตรอันโศกเชื่อมเป็นประกายโรดวาวับ ทุศยันสังเกตเห็นอยู่ทุกขณะอ่านทะลุปรุโปร่งไปในดวงกมลของศิษย์ว่ากำลังคิดเช่นไรอยู่เอื้อมพระหัตถ์มาบีบอังสาสุรินทราหนักหน่วงขณะที่แย้มสวนปลอบพระทัย อย่าคิดที่จะติดตามพี่ไปในครั้งนี้อย่าคิดเคียดแค้นพิษณุมหาราชผู้เป็นต้นเหตุแล้วหวังที่จะทำการขบฏล้มล้างองค์จักรพรรดิแต่จงปฏิบัติทุกสิ่งไปตามหน้าที่ให้ครบถ้วนบริบูรณ์สักวันหนึ่งเธอจะประจักษ์ในผลที่ตามมากรรมใดก็ตามที่ใครเป็นผู้ก่อไว้กรรมนั้นไม่มีวันสูญหายไปได้ย่อมจะตามมาสนองในวาระหนึ่งเพียงแต่ช้าหรือเร็วเท่านั้นฉะนั้นเธอจงละเว้นกรรมที่เป็นความชั่วนั้นเสียเร่งประกอบกรรมดีและรอรับผลสนองในอนาคตดวงดาวประจำราศีของเธอนับวันจะเปล่งรัศมีโรจน์ขึ้นทุกขณะและทวีแสงเจิดจ้าจนถึงที่สุดอย่าทำให้มัวหมองเสียก่อนด้วยอารมณ์อันขาดสติ รับคำกับพี่สิสุรินทราว่าเธอจะปฏิบัติตามคำสั่งของพี่ สุรินทราซึมนิ่งอยู่เป็นเวลานานเมื่อถูกเตือนมาจึงประนดหัตถ์ขึ้นบูชายอมรับสนองดำรัสโดยชื่นชมว่า พระเจ้าข้าหม่อมฉันจะปฏิบัติตามพระราชดำรัสของพระองค์แม้ว่าในหัวอกจะบอบช้ำระบมหนองเพียงไร ทุศยันแย้มโอดออกมาโดยปลาบปลื้มพระทัยยกหัตถ์ประทานพระพรชัยแก่ศิษย์องค์โปรดรับสั่งพึมพำว่ามหิทธิอำนาจอันรุ่งฤทธิ์และธรรมานุภาพกระเดื่องเดชจงเป็นของศิษย์ผู้ประพฤติชอบแห่งข้าเถิน สุรินทราประทับสดับฟังดำรัสสอนสั่งของทุศยัน จวบกระทั่งราตรีอันเป็นการอบรมครั้งสุดท้ายนั้นผ่านพ้นไป